สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มารีผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะคะ ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงสีดำนะคุณลูกค้าคะผ้าถุงสีดำผ้าตัดชุดสีดำนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะลายแพรวาลายแพรวาสีดำสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยมากสวยกว่าสีอื่นๆเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นสีแบบว่าเป็นสีทึบใช่ไหมแล้วพอเราทอลายยกขีดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะมีความโดดเด่นมาก มีความโดดเด่นมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยนะสวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะมีหลากหลายสี ตัวนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งเลยว่าเป็นผ้าทอเครื่องผ้าทอเครื่อง ทอขีดยกดอกทอหนาทอนุ่มทอแน่นมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาผ้าตัดชุด มองหาผ้าตัดชุดนะคะ คุณลูกค้าแนะนำเป็นผ้ารุ่นนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะหนึ่งผืนสามารถตัดผ้าถุงได้นะ ตัดผ้าถุงตัดกางเกง หรือว่าตัดกระโปรงเลือกได้หนึ่งอย่างนะคะ คุณลูกค้านะคะเลือกได้เลยค่ะเนาะแต่ถ้าเป็นผ้าตัดชุดนะคะ ที่จะมีผ้าไหมด้วย ที่จะมีผ้าไหมสีดำด้วยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เป็นผ้าไหมรุ่นเดียวกับที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ แถมฟรีนะ แถมฟรีนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อสินค้าตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ นี่แถมตะกร้า แถมตะกร้าสุดชิคให้เลยหนึ่งใบจากคุณลูกค้าค่ะ น่ารักน่ารักเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเลือกให้นะ เดี๋ยวเลือกให้นะจ๊ะคุณลูกค้านะ น่ารักน่ารักเลยค่ะ จากกลุ่มแม่บ้านนะคะ จากกลุ่มแม่บ้านของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ กลุ่มตะกร้านะคะ กลุ่มตะกร้าสามพลาสติกน่ารักน่ารักเลยค่ะ สุดชิคเลยทำมาพิเศษเลยนะ รุ่นนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งเลยว่าทำมาพิเศษสำหรับคุณลูกค้านะคะ ร้านแม่มารีผ้าไทยของเราเลยนะคะทำมาให้พิเศษเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ผ้าตัดชุดจ้าผ้าตัดชุดค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ได้กระเป๋าด้วยนะ ได้กระเป๋าสุดชิคหนึ่งใบนะคะ คุณลูกค้านะ รับนะคะ รับรุ่นไหนแบบไหนนะคะ รับผ้านะคะ ผ้าฝ้ายลายแพรวาสวยๆนะคะ มีหลากหลายเฉดสีนะ มีหลากหลายเฉดสีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเห็นไหม มีหลากหลายเฉดสีมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าเลือกได้ช็อปได้นะคะ คุณลูกค้าเลือกช็อปได้เลยค่ะ ซื้อหนึ่งผืนแถมฟรีหนึ่งใบ ซื้อหนึ่งชุดแถมฟรีหนึ่งใบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แถมตะกร้าด้วยหนึ่งใบนะจ๊ะ แถมตะกร้าให้ด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วย ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ เพื่อที่นะคะ คุณลูกค้านะคะ จะไม่พลาด จะไม่พลาดทุกโปรโมชั่นเลยที่ทางร้านของเรานะคะ จัดโปรโมชั่นนะ ทุกๆสัปดาห์นะคะ คุณลูกค้าคะ เดือนนี้นะคะ ขอจัดนะคะ ขอจัดสัปดาห์นี้แล้วกันนะคะ เริ่มนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ คุณลูกค้าคะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะ คุณลูกค้าคะเจ็ดวันค่ะ เจ็ดวันค่ะ หรือว่านะคะ จนกว่าของแถมจะหมดนะ คุณลูกค้านะ หรือว่าจนกว่าของแถมจะหมดนะคะ ก็ตอนนี้ก็ทำให้ทำเพิ่มเติมแล้วนะได้ยี่ยี่สิบสี่ยี่สิบท่านนี้น่าจะไม่พอแล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้นะ สั่งทำเพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยเลยค่ะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ นอกจากจะมีผ้าสวยๆจำหน่ายให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้ดูได้ชมแล้วนะ ก็ยังมีของขวัญของฝาก ของขวัญของฝากผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนนะคะ ส่งมอบส่งต่อให้กับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เนาะอยากเอาไว้ตัดใส่นะคะ คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ M A L I ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก M A L I ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก รับผ้าตัดชุด รับผ้าตัดชุดลายแพรวาสีดำเซตนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแจ้งแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่านะคะจะรับเฉพาะที่เป็นผ้าถุงแบบนี้ก็ได้ค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ รับสีไหน รับรุ่นไหน คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ ยินดี ยินดีมากๆเลยค่ะ ร้านเรานะคะ บริการจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ คุณลูกค้าคะ อยู่พื้นที่ห่างไกลอะไรยังไงนะคะ ทางร้านเราจัดส่งให้เลยจากคุณลูกค้าจ๋า จัดส่งให้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้ทั่วไทยเลยค่ะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้ทั่วไทยเลยนะคะ คุณลูกค้าขายังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วยค่ะ คุณลูกค้าขาอย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ แล้วก็เวลาแชร์นะคะ แชร์ให้กับเพื่อนๆ กลุ่มเพื่อนนะคะ หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งผ่านไปทางช่องทาง Messenger หรือว่าทาง ไลน์ นะคะ คุณลูกค้าแชร์เข้าไปในกลุ่มได้เลยนะคะ ได้ดูได้ชมร่วมกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะ หรือเข้านะคะ เข้ามาชม เข้ามาชมที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ แล้วก็ชมคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ เข้าชมเข้าช็อปที่คลิปย้อนหลังได้เลย จดใส่กระดาษ หรือว่า capture หน้าจอ หรือว่า capture หน้าจอแล้วส่งมาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ